EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ชั่วโมงนี้ก็ฟังกันใสๆไปนะคะจริงๆ ชั่วโมงที่แล้วเราก็ไล่กันมาในช่วง4โมงแล้วก็มี playlist ในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ก็มีเพลงใหม่แนะนำกันด้วยในช่วงของ New Release นะคะ ก็สัปดาห์นี้เราก็จะมีเพลงใหม่อัปเดตกัน จริง ๆ แล้วเราก็ทำมาหลายสัปดาห์แล้วนะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามได้ช่วงของเพลงใหม่ New Release เนี่ย1ชั่วโมงเต็มๆฟังกันไปได้เลยนะคะ แล้วส่วนวันธรรมดาคุณอยากฟังเพลงไหน ที่เอ๊ะคุ้นๆมาแล้วมาบอกกันได้นะคะ ชั่วโมงนี้เราเริ่มกันที่แอบดีค่ะ Situationship นะคะ Try Me แล้วก็ปิดท้ายที่จูบ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณผู้ฟังไป relate อะไรกับต่อบอกว่าตอนที่อ้อมเปิดแอบดี คุณผู้ฟังไป relate กับลิซ่าได้ไงก่อน ชอบมากอะชอบความที่แบบเฮ้ยคนเรามันเราสามารถดึงอะไรไปก็ได้อะจากประสบการณ์ของเราซึ่งแตกต่างกันถูกปะเห็นชื่อเพลงแอบดีแล้วนึกถึงค่ายเพลงของน้องลิซ่านั่นแน่พี่อ้อมเห็น teaser เพลงใหม่ของน้องไหมคะเลิศมากดีงาม จะสารภาพว่าเมื่อคืนนอนดึกมาก เมื่อเช้าก็ตื่นเกือบไม่ทันไปข้างนอก ได้ส่องไปประมาณ3รอบเท่านั้น เอ๊ะหรือ5วะ อันทำหน้าแบบนี้ขนาดไม่มีเวลา พี่ยังดู trailer ไป3-5รอบอ่ะ ก็กดแล้วก็เฮ้ย แล้วก็กดใหม่ เฮ้ยแต่รีบนะ แล้วก็เอาอีก แล้วก็ขออีกนิดนึง เกือบสายแต่พอดีทันและได้ดูด้วย happy ก็รอดูกันไปแล้วกันนะคะแล้วที่เราหวือหวาฮือฮากันไปก็หลายอย่างแหละ เพราะมันมีทั้ง look มีทั้งอะไร และที่สำคัญถ่ายทำที่บ้านเราเนี่ย ตรงเนี้ย คนก็จะ happy ว่าเฮ้ยเยาวราชอะปิดอะปิด แต่ปิดในที่นี้ไม่ใช่แค่ปิดเยาวราชนะ ตอนกลางคืนนะเขาก็ทำเรื่องของเขาเรียบร้อย แต่ปิดมิดอะไม่มีใครรู้อะว่าตอนไหนอยู่ตรงไหนทำอะไร ไม่มีใครรู้ ปิดเงียบกริบ รอดูกันก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่รอดูความสำเร็จของเขาเป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ ส่วนคุณผู้ฟังที่ขอเพลงมารอสักครู่นะคะ บางเพลงที่คุณผู้ฟังขออ้อมก็เปิดไปแล้ว แต่ว่าคุณผู้ฟังอาจจะไม่ได้ยินเท่านั้นเองนะคะ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่เราคงจะต้องคุยกัน นะคะ ก็ อัปเดตเอาไว้สักนิดนึงคร่าวๆเขาบอกว่าเขาพาดหัวไว้อย่างนี้นะคะ ดับฝันสายเขียว ถ้าเราฟังคำว่าสายเขียวเราอาจจะนึกถึงรถไฟฟ้า ว่าดับฝันรถไฟฟ้าอะไรอะ เปล่าสายเขียวเป็นชื่อของสายของกัญชาค่ะคุณผู้ฟัง เขาบอกว่าโหวต 80% คนเห็นด้วยให้กัญชาคืนกลับไปเป็นยาเสพติด อันนี้ก็รอติดตามดูก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนเรื่องที่รอติดตามและรอลุ้นแน่นอนของคนอย่างเราจำนวนหนึ่ง คนไทยจำนวนหนึ่ง และคนทั่วโลกก็จำนวนหนึ่ง แต่คนทั่วโลกอาจจะไม่ได้เข้าถึงสิทธินี้ ถ้าคุณไม่ได้ดีลกับธนาคารออมสิน <laughs> เฉพาะคนที่ดีลกับธนาคารออมสินเท่านั้นดีลยังไงก็เอาเงินไปฝากเขาสิจ๊ะฝากในรูปแบบไหนฟังดีๆออมสินแจกหนักแจกต่อแจกทองหนักเป็นกิโลกับสลากออมสิน1ปีทั้งแบบใบสลากและดิจิตอลลุ้นรับรางวัลทองคำหนักนะคะทองคำแท่งเนี่ยหนัก10กิโลกรัมมูลค่า 26.5 ล้านบาทและลุ้นรางวัลที่1มูลค่า10ล้านบาทเพียงฝากขั้นต่ำ100บาทขึ้นไปนะคะฝากครบกำหนดรับดอกเบี้ย 0.35 บาทต่อหน่วยหรือ 0.35% ต่อปี ดอกเบี้ยและเงินรางวัลบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีออกรางวัลในวันที่16กรกฎาคมนี้นะคะคุณเริ่มฝากได้แล้วแหละจนถึง15กรกฎาคมจริงๆมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันที่18พฤษภาคมมันเป็นงวดของเขาอะนะคะที่สำหรับจะชิงโชค ไอเป็นทองคำแท่งอันเนี้ยนะคะหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ภายหลังฝากได้เลยวันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือแอปพลิเคชัน MyMo สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center 1115 หรือ www.gsb.or.th เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า 10 ล้านบาท ยูนิฟออยูนิฟอร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
วีคที่แล้วนะคะพุธที่แล้วก็เป็นความหลากหลายทางความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น friend with benefit นะคะหรือว่าการที่เรามีแฟนและแฟนเรามี position เดียวกันเอ๊ะมันอย่างไรหรือในความสัมพันธ์ของพ่อเราที่มีเด็กอยู่ใน ที่เขาดูแลเอาแต่เด็กคนนั้นเป็นเพื่อนเราเอายังไงก่อนนะคะเรื่องของที่แล้วบางคนยังเคลียร์ไม่จบยังฟังไม่เสร็จเลยคืนนี้ต้องมาเจอกันต่อนะคะ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มกับ3ดีเจของเราเผือกเติ้ลแล้วก็หอมกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเชียร์บอลให้มันเฮรันรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า10ล้านบาท Unif All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เปิดไมค์เพื่อมาลาคุณผู้ฟังหนึ่งส่วนและอีกหนึ่งส่วนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกแยกที่ติดอยู่เลยนะคะตอนนี้คือถ้าเปิดเข้าไปเช็คที่ FM 91 หรือว่าจสร้อย นิ่ง10นาทีนิ่ง5นาทีพี่คะอโศกเป็นยังไงบ้างเพื่อนอ้อมส่งมาสุขุมวิทไม่ต้องคิดถึงอะไรแล้วเลี้ยวไปกินข้าวมาตอนถึงบ้านอีกทีน่าจะหิวใหม่อะค่ะคุณผู้ฟังเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้คุณกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยเรียบร้อยทั้งกายและใจแล้วพอถึงแล้วอาบน้ำทิ้งตัว นอนพรุ่งนี้ตื่นกันมาสู้กันอีกสัก วันครึ่งค่ะคุณผู้ฟังใช้คำว่าวันครึ่งพอเดี๋ยวศุกร์เราก็จะจิตออกจากกายตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะส่วนเดี๋ยวอยู่ต่อกับน้องเคเบิลนะคะวันนี้เป็นเคเบิลมาดูแลคุณขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
อย่าอยู่เพราะเธอเห็นใจหยุดเลยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำให้ฉันนั้นน่าสมเพชไปกว่านี้
ขอบคุณในความห่วงใย ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องทำอย่างนี้ อย่าเอาเวลาที่มี ไปเสียกับคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ
ต่อให้ฉันยื้อก็ไม่ต้องเห็นใจกันต่อให้ฉันมันจะเป็นจะตายเธอก็ไม่ต้องสนใจมันต่อให้ฉันจะร้องขอเธอก็ไม่ต้องสนใจฟังถ้าเธอจะอยู่ก็ให้อยู่เพราะรักไม่ใช่เพราะเห็นใจกันแค่นี้มันก็ดูว่าฉันหน้าด้านรู้เขารำคาญก็ไม่น่าพล่ามคนเขาจะไปยังมีหน้าห้ามบอกตัวเองทำอะไรที่เขาท่าบ้างได้เขาผิดหวังมาเป็นค่าจ้างหยิบโทรศัพท์ที่เพิ่งบ้าขว้างร้องไห้คนเดียวอยู่ตรงหน้าบ้านทำไมถึงไม่เห็นฉันมีค่าบ้างแต่เธอไม่มีฉันคงสบายกว่าไม่ต้องแบกรับคงสบายบ่าเอาจริงๆก็รักเธอแทบจะตายหายิ่งเธออยู่เพราะเห็นใจยิ่งน่าอายว่ะอย่าอยู่เพราะเหตุผลเธอคือสงสารอย่าหยิบเอาความขมมาผสมหวานแค่พูดมาตรงๆก็จะหลีกให้ไม่ต้องเกรงใจถ้าหากผมขวางเธอไม่จำเป็นต้องอยู่เพื่อจะรอวันจากไปบอกตัวเองว่าต้องอยู่ให้ได้เลิกหวังอะไรจากใครถึงแม้ว่าฉันจะพูดว่าขาดเธอเหมือนขาดใจแต่ในเมื่อเธอเลือกจะจากก็ตัดให้มันขาดไป